ครับพบกับเกษตรอีสานยุคใหม่มั่งคั่งยั่งยืนครับ บ่ได้พบบ่ได้พ้อกันถึงครับ ข้าไปเฮ็ดอย่างอื่นครับ มื้อนี้เดี๋ยวพามา
กิ่งมะม่วงครับไม้ผลแบบง่ายๆครับเดี๋ยวเราจะเอามะม่วงต้นแม่พันธุ์ที่เรามีในสวนนะครับต้นนี้ครับเนี่ย ต้นนี้เป็นต้นมะม่วงพันธุ์อุปกรณ์ง่ายๆครับกรรไกรตัดแต่งกิ่งครับตัวนี้ซื้อมาจากโฮมโปร อันนี้เป็นขุยมะพร้าวครับแช่น้ำแล้วก็ใส่ เอ็มร้อยห้าสิบครับตอนนี้ผมแช่ไว้เรียบร้อยแล้วครับทุกคนน่าจะรู้นะบอกทีนี้เรามาเลือกกิ่งที่เราจะต่อนะครับ
ครับเดี๋ยวเลือกกิ่งที่ตอนครับกิ่งที่จะตอนนี้เราต้องเลือกให้ดีนะครับมันสิติดบ่ติดก็คือ อันนี้คืออ่อนเกินไปครับเพิ่งแตกออกมาเห็นว่าแตกออกมานี่เอาบ่เลือกครับอันนี้มันอ่อนเกินไป ถ้าเป็นกิ่ง กิ่งลักษณะสีเข้มๆอย่างนี้ครับมันแก่เกินไปครับเนี่ย แก่เกินไปครับเราจะเอาประมาณ บ่แก่บ่อ่อนครับนุ่มๆอ่าดูยังไงครับก็คือดูเบิ่ง เบิ่งความอ่อนมันความสดมันนะครับสีมันก็ถ้าแก่มันก็
น้อยแต่แก่ครับตัวนี้น้อยแต่แก่สีเข้มตัวนี้อ่อนเกินไป โอเค อ้อมดูครับ อ่าตัวนี้ก็แก่เกินไปครับ อ่า โอเค อ่านี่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 ครับนี่ครับ กิ่งนี้ได้ครับเนี่ย เนี่ยสีมันจะสีแก่นะครับจะด่างๆหน่อยตัวนี้หนุ่มได้ครับ มาดูตรงนี้ก็ได้ครับ กิ่งนี้ก็ได้ครับเนี่ย กิ่งนี้นี่
ประมาณสัก บ่ใหญ่บ่น้อยครับประมาณสักนี่นะครับ เลยหัวแม่มือไปประมาณสักหน่อยครับ
นะครับอย่าให้มันหลายเยอะ ตัดลงนิดนึงครับ ตัดกิ่งมันลงนิดนึงครับให้เหลือไว้สัก ยอดเดียวพอครับเนี่ย เหลือยอดเดียวครับนี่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  นี่ครับนี่ นี่แล้วก็ยอดนี้ครับยอดเดียวครับ อันนี้อ่อนเห็นไหมครับเนี่ย เราก็จะตอนประมาณสักนี่ ตรงนี้ครับโอเคครับ การตอนเขาก็ควันเลยครับควันนี้เลย เพิ่ม นะครับ นี่ครับคว้านเลยครับ ฟึบนะครับหมุน
เราควันสองข้างแล้วครับเราก็ทำการ เอาเปลือกมันออกครับเนื้อเยื่อออกเลยครับเนื้อเยื่อนี่มันจะไปเลี้ยงน้ำครับ ถ้าน้ำน้ำมันจะไหลมาทาง สารอาหารนะครับจะไหลทางทางเปลือกนะครับ ถ้าเอาเปลือกออก ถ้าเอาเปลือกออกเหลือแต่ การส่งน้ำน้ำมันคือส่งทางทางอะไรเนี่ยครับน้ำส่งทางก้านมันทางทางแข็งๆนะครับเขาเรียกอะไร ทางลำต้นเนี่ยครับน้ำส่งแต่สารอาหารเนี่ยส่งทางเปลือกครับเปลือกเนี่ยเปลือกเขาจะส่งสารอาหารเราทำการเอาเปลือกออกครับ ทำให้ส่งได้แค่น้ำก็คือยอดมันยังจะไม่ตายครับ ส่งได้แค่น้ำแต่สารอาหารเนี่ยถ้ามันอยากได้กินสารอาหารมันก็เห็ดฮากขึ้นมาครับ เราก็จะได้การตอนนี้ครับนี่ เอ้ยนะครับ เฮ้ยนี่ครับ อ่า โอเค อ่ะอ่ะขูดเอาเนื้อเยื่อออกนิดนึงครับนี่ ถ้ามีกะปิก็ทากะปินะครับ อ่าต้องดูดูให้เบิ่งให้ครบนะครับว่าเฮ้ย ว่าเปลือกมันออกหมดหรือยังครับข้างหลังนี่ยังไม่ออกครับผมก็ต้อง เอ้ย นี่อ่ะโอเคครับ โอเค โอเค เราก็ได้ประมาณนี้ครับ
เสร็จแล้วครับ
อ่า
เดี๋ยวเราจะมาเบิ่งกันอีกประมาณสัก สองอาทิตย์ครับว่ารากมันจะงอกจะแตกออกมาแล้วนี่นะ ผม ลองทดสอบเบิ่งสัก สองสามง่าครับเนี่ยอันนี้ง่าหนึ่งง่าหนึ่งครับ อันนี้อันหนึ่ง แล้วก็อันนี้อีกง่าหนึ่งครับ อันนี้ต้นแม่ นะครับต้นแม่ต้นแม่ นี่